ว่าจะแอคอาร์ตสมาร์ทดาวซะหน่อย ไม่ทันได้แอคอาร์ตเลย แล้วผมสี่ สี่สิบห้าผมแล้วโอ้โหเข้าวายสามแผงงี้อือหือเจ็ดพันเก้าเต็มกราฟไปล่ะ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Crypto Gold นะครับผมเดี๋ยวเราดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเกมนี้ไม่ได้เล่นนานอยู่นะเนี่ย นานเลยแหละไม่ได้นานอยู่ในนานเลยแหละโอ้โหตั้งแต่มีเกมใหม่ๆมานะครับผม อ่ะ feature ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ่ะ scatter สี่ตัวแล้วก็ เอ่อตารางการเปลี่ยนวายนะครับผมจะน่าจะคล้ายๆสาวถ้ำแหละเออนะครับผมไป ลุยกันเลยดีกว่านะผมเราขอลุยกันก่อนเลยดีกว่านะผมเป็นเราเรามาทุนที่หนึ่งร้อยเป็นห้าบาทไปก่อนนะผมไม่ต้องรีบ นะครับผมค่อยไหลๆกันไปก่อนนะฮะไหลๆวายกันไปก่อนแล้ววายมาแล้วครับผมเป็นแถวอย่างนี้อืออือหกเก้าสิบหกนะผมมันไหลต่ออีก เฮ้ยแน่ นั่นแน่ แล้วมันจะไหลยาวๆ ไหลยาวๆอีกไหมล่ะฮะ ฮ่าแน่มาอีกเว้ยมาอีกเว้ยมามาอีกเว้ย ยาวๆครับผมยาวๆไหลยาวๆอย่างนี้ไหลยาวๆเลยไหลยาวเลย อือหือยี่สิบสี่ มายาวๆอ่ะมาเรื่อยๆว่ะมาเรื่อยๆเรียงๆเอออุ้ยไหลไหลจัดเลยนะทำเล่นไปเป็นห้าบาทอะ เป็นห้าบาทไหลจัดเลยนะ อือหือก็รับไปเต็มๆอยู่ที่หนึ่งพันเก้าเป็นเป็นห้าบาทเนี่ย ตะไหลจัดเลยว่ะเฮ้ยซื้อ feature เลยละกันอู้สามพันด้วยใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนว่าจะซื้อ feature เลยว่าจะแอคอาร์ตสมาร์ทดาวซะหน่อย ไม่ทันได้แอคอาร์ตเลย นะผมสี่สี่สิบห้าผมแล้วโอ้โหเข้าวายสามแผงงี้อือหือเจ็ดพันเก้าเต็มกราฟไปล่ะ รู้เรื่อง รู้เรื่องโอ้โห ล่อไปเต็มแผงงี้ มาครับผมได้เวลาซื้อ feature ไปแล้วผมลองดูครับผม ไป โหแล้วได้สเก็ตห้าตัวด้วย มาครับผมดอกแรกมาแล้วผมดอกแรกห้า ห้าบาท ดอกสอง หกสิบ ดอกสามยี่สิบสอง ดอกสี่หกสิบ โหต้องมาเทอร์โบแล้วว่ะเราต้องเทอร์โบแล้วว่ะ มาหน่อยแล้วมันต้องมาหน่อยแล้วเปล่า โอ้โหไม่มาวะ มันต้องมาหน่อยแล้วเปล่า อืม เฮ้ย ก็ยังไม่มาอุ้ยมันจ่ายเบาจังอะเดี๋ยว จ่ายเบามากเลยนี่ มาอยู่จ่ายเบาจัง หนึ่งพันสามสิบ เออคูณสิบสองอะ โอ้โห หนึ่งพันตาหนึ่งพันหนึ่งพัน อืม ยาวไป เออ หนึ่งพันห้า โอ้โหดูว่าจะได้ตู้ทรงตู้เซฟหน่อย ตู้ทรงตู้เซฟมาหน่อยก็อย่างเงี้ยแบบจะเฟี้ยวจัดเลย เออแล้วคูณจะคูณยี่สิบแล้ว เพอเพอที่จะคูณยี่สิบแล้วนะ ยังไงยังไง ยังไงครับผมพันแปด โอ้โหสามที่สุดท้าย สามที่สุดท้าย โอ้โหยังเบาอยู่ เออคุณต่อคุณจะคูณสามสิบแล้วเหมือนกันนะเนี่ย สวยงาม ห้าพันเอาสวยอยู่ได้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 อยู่ ดอกสุดท้ายโอเคดอกสุดท้ายมาแล้วครับผมดอกสุดท้ายต้องมาแล้ว ต้องให้หน่อยแล้วแหละเออต้องให้แล้วปะ อืมเข้าหกสิบโอเค พันเจ็ด คูณซื้อสามสิบด้วย สามพันโอเคครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม